ข้างในนะคะ ด้านในสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะวันนี้
มาทำบุญค่ะ
โอสาธุค่ะ
เชิญนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านสวยมากเลยค่ะ
ไปดูห้องไปดูห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
มันดีอ่ะไม่ต้องมานั่งใส่ทงใส่ถ่านใส่อะไรไง
ใช้น้ำพริกไหม ได้เหมือนกัน Hello, what you doing here, mister?
เมียเมียสั่งให้มา
ป้าดา ฝนตก มันตกตลอด มันไม่ได้หยุด สวัสดีค่ะ น้องจอย นี่เจ้าของร้านนะคะ น้องจอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆอยู่แถวนี้ก็เชิญมาได้นะคะ อันนี้ ชื่อแดงใช่ไหมคะ อันนี้คุณแดงนะคะทำข้าวมันไก่อร่อยมากเลยค่ะ ไปชิมได้ที่ไหนคะ
แมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ไกลจังเลย มาเพื่อนๆอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะแมนเชสเตอร์ไปไปอุดหนุนได้นะคะ ไปชิมได้นะคะ อร่อยมาก วันนี้รับประกันเลยอร่อยชิมแล้ว
เนี่ยแพ็ครุ่นเดียวก็อีกจ่อย
สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีค่
ตกใจเมื่อ
คนสวยคนสวยสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ด่าไปไงจะเอาไปลงไหนจะได้พูดดีๆลง
YouTube
YouTube ใช่ไหม สวัสดีโซเชียล
โซฮะ
สวัสดีชาวโลก
ค่ะโซโซเซล
โซเชียล โซเชียล
โอ้ นึกว่าบักเสียว
สวัสดีชาวโซเชียล
ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะโอ้ยร้านสวยมาก
แจกตัวหลวงพ่อเนี่ย เงินคนดีเนาะเงินใหม่ๆได้ไหมเงินบอลยังไม่เก็บไว้ใหม่ๆเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนวดนะคะเพื่อนๆจ๋า
แกแกอย่าเรื่องมันเหี่ยวเด้อ
ใช่ใช่อย่าอย่าอย่าขโมยของฉันนะ
วันนี้แหละ ยังลงเลย ยังลงเลยนะ ยังลงเลย